มันจอดในตลาดนี่ก็ได้วะ
สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้
อะไรนะ
กินอะไรดีไม่รู้เลย สวัสดีครับผมกุ้งชานมคนนนท์ครับตอนนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดหนองมนจะเล่าเท้าความไปย้อนหลังก็คือไอ้เจ้าเล่าตลาดหนองมนอ่ะ
เดินย้อนกลับไปนนท์ ตอน เดี๋ยวนะ
ที่ผมเคยมานู้นเลยสมัยที่ผมอยู่ชั้นมัธยมต้นมัธยมปลายสมัยนู้นนะมาจากกิจกรรมอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือที่ค่ายวชิราวุธแล้วก็คุณครูพามาแวะชมอะไรเงี้ย มันก็เป็นภาพความหลังเก่าๆพอวันหนึ่งที่เราโตเป็น ผู้ใหญ่มีครอบครัวก็อยากจะพาครอบครัวไปชมตลาดหนองมน ความรู้สึกของเราที่เราเคยชินกับตลาดหนองมนก็คือบรรยากาศรายล้อมไปด้วย สินค้าที่มาจากผลิตภัณฑ์จากทางทะเลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของชาวชลบุรีที่มาค้าขายข้างทาง เนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้งขนมหวานของฝาก ก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตามความจำที่ผมเคยได้เจอมาแต่ คำว่าตลาดหนองมนน่ะไอ้ลักษณะแบบเนี้ยมันไม่ใช่ตลาดครับเพื่อนๆมันเป็นเหมือนขายของข้างทางแต่ใช้ชื่อว่าตลาดหนองมน ไอ้ตลาดหนองมนจริงๆเนี่ย มันอยู่ตรงไหนผมก็ไม่เคยไปเจอตลาดหนองมนจริงๆว่าคืออะไรเป็นยังไง ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตลาดหนองมนแต่ตรงเนี้ยไม่ใช่ตลาดหนองมน ตลาดหนองมนจริงๆเป็นรูปแบบแบบไหนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปครับชมตั้งแต่ต้นทางเลย
จอปูกินป่ะแม่
วันนี้ผมมุ่งหน้าจาก
จอปู
แถวเกาะลอย
ดังๆเลย
มุ่งหน้ามาทางด้านหาดบางแสนจนกระทั่งมาถึงปั๊มน้ำมันก่อนถึง
จิ้มจอปู
ทางเข้าแยกบางแสนนะ แยกทางเข้าบางแสนเนี่ยก็จะมี การค้าการขายเยอะแยะมากมายตรงตลาดหนองมนตรงเนี้ย นะครับ มีถ้าเป็นกลางวันนี่รถติดมากเสาร์อาทิตย์รถติดมากตรงเนี้ย นะกว่าจะผ่านตรงนี้ก็ใช้เวลาผมว่าเกิน10นาที
ของดอง
ระยะทางประมาณสัก1กิโลเมตรระยะทาง1กิโลเมตรที่เขามีการค้าการขายริมข้างทางเนี่ยประมาณ1กิโลเมตรเราจะผ่านตรงนี้ใช้เวลาไม่ง่ายอ่ะไม่ง่ายนะผ่านไปใช้เวลานานกว่าจะผ่านได้ก็มีสินค้าที่เข้ามาจำหน่ายเยอะแยะมากมายเลยนะ นี่คือความจำของคนในประเทศไทยว่า ตลาดหนองมนคือเป็นแบบนี้ นะตลาดหนองมนในความจำของคนไทยความจำของหลายๆคนนี่คือตลาดหนองมน นะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปจนถึงตลาดหนองมนจริงๆว่าตลาดหนองมนจริงๆเป็นยังไงนี่ถึงแล้ว ถึงแล้วครับตลาดหนองมนโม้แป๊บเดียว จากที่ผมจอดรถถึงเนี่ยประมาณ1 กิโลเมตรนะ <laughs> ประมาณ1 กิโลเมตรเลย
มาจอดในตลาดนี่ก็ได้เหรอ
ขายข้างทางแล้วนี่คือตลาดหนองมนของแท้ครับนะไปจอดรถสักไกลอะจอดรถตรงนี้ก็ได้โอ้โหเดินแฟนขาหักเพิ่งจะต่อติดได้ประมาณสัก9 เดือนโอเคสงสารแฟนมากเดินมาขาก็ยังไม่ติดดีเพิ่งจะขาหักเพิ่งจะเดินได้ก็พาแฟนเดินสัก1 กิโลเดินกลับอีก1 กิโลน่าสงสารมากน่าสงสารมากมาชมตลาดด้านในก็วัดอุณหภูมิป้องกัน คนที่มีอุณหภูมิสูงเข้าตลาดนะครับอันนี้แฟนเดินนำหน้าแล้ว พอถึงตลาดเธอเดินนำเลยเธออยากซื้อของฝากกลับบ้านมาก นี่ตลาด โซนมันมีหลายโซนมากโซนนี้ก็เป็นโซนขายของฝากอารมณ์เหมือนข้างทางนั่นแหละเหมือนข้างทางแต่ตรงนี้ราคาย่อมเยาสัก10 บาท50 บาทประมาณนี้อันนี้ก็จะถูกกว่าเล็กน้อยถูกกว่าเล็กน้อยบางอย่างก็ใหม่สดบางอย่างก็ ทิ้งไว้บาง นานพอสมควรอะไรเงี้ยนะก็ดูเลือกให้มันถูกอกถูกใจเอาเองอีกทีแล้วกันผมก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ ช่วงโซนแรกในโครงหลังคาแรกเนี่ยก็ คล้ายๆกับ ข้างทางริมถนนคล้ายๆก็จะเป็นพวกบรรดาของฝากทั้งหลาย ส่วนใหญ่จะเป็นของฝากแล้วก็ของกินเล่นนะของฝากของกินเล่น จิปาถะเรื่อยเปื่อย นะครับ
มีอีกช่วงหนึ่งเหรอ
จนกระทั่งเนี่ยผมจะออกตลาดอะ พอผมออกจากตลาดโครงหลังคาอันแรกอันนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนคอนเซปต์ของตลาดละเป็นตลาดสดละออกแล้ว พอออกจากโครงสร้างอันที่1มาเข้าโครงสร้างอันที่2เดินดีครับรถเยอะอยู่ ตอนนี้ก็จะเป็นตลาดสดที่เป็นของสดจริงๆนะเป็นพวก ปลาทะเลกุ้งทะเลปลาหมึก
เดินมา
หรือว่าจะเป็นหมูไก่เป็ดนะผักผลไม้นะมีขายในช่วงโครงสร้างที่2ตลาด
จะปูไหมแม่
แม่ค้าขายข้างทาง ผมไปถึงที่นี่ประมาณสัก
ไม่ ขายตลาดทั่วไปเหรอ
5 โมงเย็น ประมาณสัก5 โมงเย็น ก็จะมีข้างๆนี้เป็นตลาดนัดครับเพื่อนๆมีตลาดนัด
เดี๋ยวไปดูแป๊บ
ตลาดนั้นเล็กๆมีพ่อค้าแม่ค้าใช้รถเข็นรถพ่วงข้างมาจอดขายสินค้ากันก็จะเป็นอาหารพวกอาหารทานเล่นนะครับส่วนใหญ่เป็นอาหารทานเล่นตอนนี้ก็จะเป็นพวกขายของแห้ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดินดูแป๊บกัน
ขายของแห้งของสดผลิตภัณฑ์จากทะเลเลยครับเนี่ย ผลิตภัณฑ์จากชายทะเล โซนนี้ก็เป็นโซนคล้ายๆกับตลาดสดของแต่ละจังหวัดคล้ายๆกันนี่แหละ คล้ายๆกับจังหวัดทั่วๆไปแต่ก็จะมีพวกอาหารทะเลเยอะหน่อยเจอปลาหมึกสดๆเลยครับปลาหมึกสดๆปลาหมึกแบบโอ้โหมันใหม่มากใหม่มากก็น่าสนใจมากแต่วันนั้นผมก็ไม่ได้อุดหนุน สักเท่าไหร่ไม่ได้อุดหนุนสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาเย็นละ ผ่านมานี้ก็เลยแวะถ่ายวิดีโอเพื่อจะเป็น วิดีโอสำหรับลงใน YouTube ให้เพื่อนได้ชมกันว่าตลาดหนองมนจริงๆเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เดินทางกลับบ้าน
หมึกป่ะ หมึกสด
ไม่ได้แวะเที่ยวอะไรมากมาย
เดินดูไหม
อันนี้ตามซอยที่เป็นตึกแถวของตลาดนะก็จะมีของขายอยู่
ตัวใส่ปิ้งเลยนะแม่
ร้านนี้ปลาหมึกสดมากครับร้านนี้ปลาหมึกสด
ซื้อใส่ถังน้ำแข็งเราไหม
น่าสนใจมากแต่ก็ไม่ได้อุดหนุนเขานะ <laughs> ไม่ได้อุดหนุนเนื่องมาจากว่าไม่พร้อมที่จะขนกลับอย่างนี้เดินทางไกลอีก แล้วก็ทานอาหารเย็นก็ไม่มีเวลาทำแล้วเดี๋ยวต้องไปเดินทางกลับบ้านเลย
เนื้อปู
ก็เลยไม่ได้อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านี่ปูครับ น่าสนใจ กุ้งทะเล ปลาหมึก
ไป
น่าสนใจมาก
ดูว่า
ร้านนี้เยอะครับร้านนี้เยอะร้านนี้ขายถูกด้วย ดูตัวใหญ่ๆนะราคาไม่เท่าไหร่
ตัวใหญ่นี่ขายไงอ่ะ อันนี้26อันนี้29สนใจไหม เอาปลาไปนึ่งไหม
อันนี้ปลาจระเม็ด
80
อันนี้ก็ไม่ใช่ชาวประมงมาขายเองนะ ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าไปรับจากสะพานปลามาแล้วก็มาจำหน่ายตรงนี้นี่แหละ
25 อันนี้ตัวเล็ก 25 เหรอ
ก็ราคาถ้าเทียบกับตลาดที่อยู่กลางทะเลนะตลาด
มีไข่เหรอ
ตรงเขาสามมุกตลาดตรงโรงเรียนหนองมนตรงนู้นนะเอ้ยตรงโรงเรียนเขาสามมุกตรงนู้นนะ ราคาก็ใกล้กันครับ
ปลาย่าง
ราคาใกล้กันผมคิดว่าจะมาถึงตลาดตรงนี้แล้วจะมีราคาที่ย่อมเยาวกว่า ก็ราคาใกล้เคียงครับ ราคาใกล้เคียงกันก็ซื้อเอาที่สะดวกซื้อเลยครับไม่ต้องมาถึงขั้นมา ขนขวายหาจนถึงตลาดสดว่าจะได้ราคาถูกกว่าอะไรเงี้ย ซื้อตรง สถานที่ท่องเที่ยวได้เลยว่าราคาใกล้เคียงกันครับ เดินสงสารแฟนมากเมื่อยเดินไกลมากเดี๋ยวก็ต้องเดินกลับแล้วตอนนี้ก็เดินจนใกล้ครบละใกล้ครบตลาดหนองมน เริ่มเดินกลับแล้วครับอันนี้โครงสร้างของตลาด
เดี๋ยว
สินค้า มี ทั่วๆไป แล้วก็มีเยอะพวกอาหารทะเลเยอะอยู่ สุดท้ายก็มาจบนี่ครับร้านของฝาก ซื้อปลาหมึกกรอบซื้อ
เอาแบบไหนดี
ปลาหมึกบด เป็นตัวหมดไป เยอะอยู่ <laughs> เยอะอยู่ ก็คุ้มค่าครับคุ้มค่า มาทั้งทีแล้วต้องเอาของฝากกลับไปติดไม้ติดมือ
ปลาหมึกกรอบขายยังไงคะ ปลาหมึกกรอบ
ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมวิดีโอของผมนะครับยังไงก็ คอยดูวิดีโอผมต่อไปและอย่าลืมมากินกาแฟร้านผมนะครับร้านชานมคนนนท์ครับ รับชมบรรยากาศต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดี
แต่ถ้าบดจะอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ โลละ1,200